หนูน้อย MJ นะฮะบางแก้ววัย5 เดือนนะครับกับ OB นะฮะ คำสั่งพื้นฐาน ผู้ฝึกสอนนะครับตะก้อนบางละจันนะฮะหรือฉายาจันก็ชิกแชะนะฮะ เมื่อวานนี้มีบางแก้วตัวดึงออกรายการทีวี ราคาตั้ง 50,000 บาทนะราคาสูงมาก
เยี่ยมเยี่ยม
นี่เป็นคำสั่งพื้นฐานนะฮะในการฝึก OB หรือ Obedience นะครับ ชิดเดินชิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหมาชิดตาม นะฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังหมาชิด
นั่ง
บอกนั่งหมานั่งทันทีให้รางวัล จันก็นี่สุดยอด
ดีมาก ซิด อ้าวอย่า บ๊อบ บ๊อบ เก่ง
<laughs> แต่ก็นี่เขาฝึกเป็นภาษาไทยนะฮะ หมาตัวนี้ ปกติแล้วเขาจะฝึกหมาเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันนะฮะแต่พอเป็นบางแก้วตัวนี้เขาฝึกภาษาไทย เหตุผลง่ายๆครับเขาบอกหมาไทยต้องฝึกภาษาไทยฮะไม่ใช่หมาฝรั่ง <laughs> ดีขึ้นกว่าเมื่อ2 เดือนก่อนเยอะครับตัวนี้2 เดือนก่อนผมมานี่ยังหลุดฟอร์มเยอะ
นะ อี บ๊อบ อี
เก่งมากเก่งมาก
บ๊อบ ดีมาก ดีมาก
ก็พาเดินแล้วสั่งนั่งดิ
นะ เก่งมากเลย นะ เฮ้ยมาเลย ได้ยินแล้ว
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
นะ
เนี่ยโหเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ดีไหนไหนนั่น
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
นั่งดีๆ
เอาเก่งมากมากเก่งมากมาก
ไหน ไหนไหนไหน
โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะเอาละชี้แชะ ชี้ แชะ ชี้ แชะ <laughs>
แล้วพี่
โอเควันนี้เราดูกันประมาณ2 นาทีนะเดี๋ยว <laughs> วันหลังผมถ่ายมาให้ดูใหม่ นี่ฮะ
เดี๋ยวถ่ายเลย
อะไร
เดี๋ยวล็อกขานี่
รัดขา
เย้
แต่ก็แกภูมิใจฮะ present ฮะชี้แชะ
เชื่อนี่เหรอ
เชือกติดเชือกติด อ้าว ชี้ แชะ ชี้ แชะ ไกลละไกลละชี้ แชะ ชี้ แชะ รู้ยังครับว่าฉายาตะกร้อชี้แชะได้จากไหนมา โอ้โห สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับตอนนี้ MJ ก็5 เดือนเสร็จแล้วอนาคตจะเก่งขนาดไหนคอยติดตามชมกันได้ที่นี่ บางละจัน